สวัสดีครับทุกคนพบกับ Bantanon Paramotor นะครับ วันนี้ผมได้รับพัสดุนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในคืออะไรนะครับ ไปชมกันเลยครับ และนี่ก็คือพัสดุของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแกะก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้ทุกคน นี่ครับ มีกลิ่นหน่อยๆนะฮะ แต่เป็นกลิ่นที่กินได้นะฮะ ว้าว มีอะไรครับนี่ครับมะนาวครับ โอ้ นี่ครับ เราขยับมาใกล้ๆหน่อย นี่ครับ มีของสดด้วยครับ อะไรนี่
ใช่เห็ดยูคาเห็ดขม
เห็ดขมใช่ไหม
อืมอร่อยเลยแหละนี่
แล้วก็ โอ้คุณย่า มีนี่ด้วยครับ อันนี้ของจากย่าตานะครับ มาจากช่องปู่แหลมย่าบุญตานะครับ ที่ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ มีน่าจะเป็นปลาร้าเนาะ อ๋อ นี่ครับทุกคน เป็นปลาร้านะครับ โอ้คุณย่า ส่งปลากระป๋องมาให้ด้วยนะครับ ยุคโควิดนะครับ นี่ครับ ปลากระป๋องมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณย่านะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะจัดการให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยครับ มีเห็ดขมนะครับ ก็กุ้ง แล้วก็นี่ครับน้ำปลาร้าครับ มี ผงชูรสมาด้วยนะครับ มีผงนัวมาด้วยนะ แล้วก็มีมะนาวนะครับ